ก็เปิดรูปเลิก
โปรไฟล์ไม่มีอะไรเลยอย่าอย่าคือตอนเนี้ยมันไปไกลกันเยอะแล้ว
แพทเดินหน้าหน่อยลูกเดินหน้า
เอาง่ายๆเลยเขาคือเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยดีกว่า
อา
แล้วก็แพทก็ไม่รู้ว่าโปรไฟล์พวกนั้นน่ะมันมาจากไหน
ค่ะ
เพราะว่าแพทก็ไม่เคยพูดว่าเขาเป็นโปรไฟล์อะไรยังไง แพทแค่พูดแค่ว่าเขาอ่อนกว่า
อ่า
ถามว่าเรียนจบไหมแพทก็พูดไปเลยว่า ไม่รู้ รู้แค่ว่าเรียนอังกฤษ
อา
เจ็ดปีแค่นั้นเอง
อา
ใช่ แล้วแพทก็เลยแบบ เอ่อ พอ พอคนไปเหมือนแบบไปหารูปไปหาอะไรเยอะ แพทเองก็แบบ คือใจไม่ได้อยากจะเปิดเขาอยู่แล้วด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อยาก อยาก พออย่างเงี้ย เขาก็จะเริ่มรู้สึกแบบอยู่ไม่เป็นสุข เรารู้สึกว่าเอาไม่เป็นไร ก็อยู่แบบนั้นไปเหมือนเดิมแหละ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้มีปัญหา
อย่าง
ความ
อะไร
อย่างคน
สรุป
สนิทสนม
ที่เปิดออกมามันตรงบ้างไหมคะ
สถานะกับคนนี้คือใคร
แพทไม่ได้อ่านเลยเอาจริงๆ คือเรา เรารู้สึกว่า โปรไฟล์เขาที่เอามาจากไหนกันเราก็ไม่รู้อะ เท่าที่เราคุยกันมาหนึ่งปีอะเราไม่ได้ถาม เรารู้ง่ายๆว่าเขาเคยไปเรียนอังกฤษมาเจ็ดปี แล้วเราก็จบแค่ตรงนั้นเลย
อืม
แล้วก็เพราะว่าเราไม่มีสถานะ แล้วเราก็ไม่ได้คุยกันที่เราจะพัฒนาไปไกล แพทเลยไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแบบเธอเป็นใครมาจากไหน แค่รู้ว่าอะพอคุยกันไปคุยมาเขาช่วย support เราเรื่องงาน เป็น back ให้เราในหลายๆเรื่อง มันก็เลยกลายเป็นว่าระยะเวลาในการคุยเขาเลยยืนระยะได้มาปีนึงเนี่ยแหละค่ะ
อา
สรุปตอนนี้เป็นถือว่าเป็นแฟนใหม่ของแพทไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ คือแพทไม่ได้ให้สถานะ แพทบอกแล้วว่าถ้าวันนี้เขาอยากจะมาเป็นแฟนเราอะ ให้เขาเดินออกจากเราได้เลย ถ้าจะต้องมาเปิดตัวแล้วมาพูดกับคนอื่นว่าเป็นแฟนเป็นแฟนเนี่ยแพทไม่เอา แพทอยากได้คนคุยที่
อา
support เราเรื่องงานได้แค่นั้นเอง แต่ว่าจะให้แพทมาลงรายละเอียด มาลงภาพคู่ หรือพยายามพูดอะไรเงี้ย มันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
ซึ่งอันนี้แม่แพทคุย
แต่ก็ถือว่า
เหมือนแสดงว่า
กับเขาแล้วชัดเจนใช่ไหมคะ?
อ๋อชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
เออเหมือนแสดงว่าฝั่งนู้นแบบเขาค่อนข้างแบบอยากจะบอกไหมว่าเราคือแฟนแพทอะไร
จริงๆเขา เขาไม่ได้คาดหวัง คือตอนแรกการคุยอ่ะเขาคงคาดหวังว่ามันจะพัฒนา แต่ตัวเราเป็นคนบอกเองว่าโอเคไม่ต้องคาดหวัง ถ้าตราบใดที่มีความคาดหวังคุณผิดหวังแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในในในแบบนี้ได้อยู่ไปเรื่อยๆนะ ถึงวันหนึ่งถ้ามันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เอง แต่ถ้าการคุยกันแล้วรู้สึกว่าต้องการสถานะเดี๋ยวนี้ ให้เลิกคุยกับเราได้เลย
อืม
ให้ให้เลิกเลย
แล้วตอนนี้เรียกว่าแพทโสดหรือไม่โสดคนเริ่มงง
เราอนุญาตค่ะ รูปเดียว จริงๆอ่ะการลงรูปนั้นเนี่ย มันจะไม่เป็นปัญหาเลย ถ้าเกิดแพทไม่พลาดลงหน้าเขาเยอะไปหน่อย
อาๆๆใช้คำว่าพลาดเลย
อันนี้คือพูดเลย คือไม่มี พลาดเลยเพราะจริงๆอ่ะ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
จริงๆอ่ะ ไม่มีใครรู้จักไอจีเขาอยู่แล้ว
อ่า
แพทไม่เคยพูดชื่อเขาไม่เคยลงรูปอยู่แล้ว
อ้อ ๆ
ปัญหาคือวันนั้นที่เราอนุญาตให้เขาลงอ่ะ ปัญหาเลยคือ เราไม่คิดว่าจะมีคนรู้รู้ไอจีเขา
นาตาชาไงนาตาชาเก่ง
นาตาชาโรมานอฟไง ส่วนเราจะโทษใครไม่ได้ ต้องโทษตัวเองว่า ดูมาตั้งหลายรูป คุณพลาดรูปที่สามได้ยังไง
เรียกว่าโป๊ะแพทเรียกว่าโป๊ะไหมเรียกว่าโป๊ะไหมเรียกว่าโป๊ะเรียกว่าโป๊ะไหม
อา
ลงไปแล้วมารู้ตัวตอนเช้า อวยพรอะไรกันคะ
อ่า
โอ้ เห็นเยอะไปหน่อย
แพทจ๋าแล้วตอนนี้สรุปหนูโสดหรือไม่โสดคนเริ่มงง
คือจริงๆอ่ะทำไมเราต้องมาคาดหวังว่าแพทจะโสดหรือไม่โสด
อ่า
เพราะในระหว่างทางอ่ะแพทมีคนคุยตลอด
อ่า
อันนี้แพทพูดจริงๆแล้วทำไมต้องมาให้แพทต้องพูดสถานะตัวเองตลอดเวลา
อ่า
อา
คนที่คุยอาจจะไม่ได้ไปต่อมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะคนที่ไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะยืนระยะได้นานแค่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะแพทก็เลยบอกว่าโอเค คนนี้จะไปแบบนิ่งๆเนิบๆ
เออ แสดงว่าคนเนี้ยคนเนี้ยคือคือไม่ใช่แฟนในอนาคตแน่
การกะกะ
แพทยังไม่รู้เลย
ๆมันเออแล้วมัน
ถ้าเขายัง ถ้าเขาอยู่ได้ในแบบนี้ไปจนเรา สี่สิบเนี้ย จนเราแบบโอเค หันไปแล้วยังเจอเขาอยู่อ่ะเราก็เขาอาจจะใช่
การที่ไม่เปิดตัวมันเกี่ยวกับข่าวที่ผ่านมาด้วยไหมคะ
แต่ข่าว
ว่ามันพอเปิดตัวปุ๊บแล้วมันก็อาจจะสะดุดเร็ว
หนึ่งเลยเกี่ยวกับตัวเราและตัวเขา เรายังมีความรู้สึกถึงเรื่องอายุอยู่อันนี้ติดที่เราเอง
อ่า
แพทมองว่าสิบสี่ปียังไงก็ยัง
ยังห่างยังห่าง
ห่างไป ในระหว่างที่เขายังไม่เคยเจออะไรในโลกล่านภาลัยเลย เราอะ ผ่านมาหมดแล้ว
อา
เพราะฉะนั้นคุณไม่ไปใช้ชีวิตวะ
เออ
ยังเรายังมีอันนี้อยู่ในหัวเราอยู่ว่า คุณไปใช้ชีวิตได้อีกเยอะเลย
อืม
ในระหว่างที่ผมสิบสี่อ่ะคุณเพิ่งอุแวเองครับ
เออ
คุณไปใช้ชีวิตก่อนไหมแต่ถ้าวันหนึ่งเขายังยืนยัน
อืม
ว่าไม่ครับ ผมจะ support คุณไปเรื่อยๆเขาก็อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้
อย่างข่าวตอนนี้มันไปไกลว่าเขาถูกเปิดตัวเป็นแฟนใหม่เราตัวเขาเองมันมี
อา
feedback มาถึงตัวเขายังไงบ้างไหมคะ
อยู่ในจุดเดิมไม่ได้มั่นคงที่สุด
อา
อ่า
แค่นั้นพอใครจะพูดอะไรยังไงคือให้อยู่ในจุดเดิมและไม่ต้องไปหวั่นไหวกับอะไรไอ้แพทขอแค่นี้
แต่ตอนนี้คือแพทย์ก็คุยอยู่กับคนนี้คนเดียวปะคะ
คนเดียวเพราะว่า คนอื่นยืนระยะไม่ได้
อ่า
อา
คนอื่นเขาก็ต้องการเยอะเราให้ไม่ได้เราก็ ให้เขาไป ไปอื่น
อืม
ใช่ป่ะใครยืนระยะกับเราได้เข้าใจเรามากที่สุดเราก็จะคุยกับคนนั้นนานที่สุด
แล้วมันมีระยะเวลาคิดไหมว่าเออถ้าสมมติเขาผ่านตรงนี้ไปได้กี่ปีอาจจะขึ้นเลื่อนขั้นเป็นแฟนก็ได้
อันเนี้ยเป็นคำถามมากในตัวแพทนะ แพทเชื่อว่าเขาก็มีคำถามแต่แพทก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันต้องกี่ปีวะแพท นี่ปีนึงยังไม่พออีกเหรอบอกยัง เพราะว่ามันยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรายัง มองข้ามไม่ได้ไง